สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่ที่สองศึกมวยไทยเจ็ดสี ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างเจ้านมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือเจ้านมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยมวยจากหนองกี่บุรีรัมย์วันนี้จะพบกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ชอหาพยัคฆ์นักชกจาก นครราชสีมา ซึ่งทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ เจ้านมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยนมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงนอกได้ในดีนะครับมวยตัวนี้แกร่งมาตั้งแต่เด็ก ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทองพูนสิทธิพนันเชิง หรือเจ้าทองพูนเพชรปตอนะครับ แล้วก็มาแพ้น็อกยกที่สามกับเพชรซีต้า ก็วัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับวันนั้นชกกันที่ภูเก็ต เจ้านมเปรี้ยวนี่เดินเตะเดินต่อยนะครับเจอศอกบวกดอกเดียวครับหลับยกที่สาม ไฟสุดท้ายก็มาชนะคะแนนพีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกนะครับหรือเจ้าพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ วันนั้นทั้งคู่แลกกันดูเดือดนะครับถ้าว่าเป็นทางด้านนมเปรี้ยวตุราชทันเนี่ยหรือนมเปรี้ยวพีเคแสนชัย มั่นคงกว่าอาวุธหนักหน่วงกว่านะครับเอาชนะคะแนนไปแบบดูเดือดสูสีครับวันนั้น ที่ช่องสามนะครับต่อยได้ สุดยอดนะครับวันนั้นต่อยได้สุดยอดทั้งคู่แต่ว่าเป็นทางด้านนมเปรี้ยวที่ มั่นคงแข็งแกร่งและหนักหน่วงกว่านะครับ วันนี้คู่ชกเจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับทั้งคู่พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ เจ้าเสือใหญ่เป็นเด็กหนุ่มจากโคราชนะครับ ลักษณะการออกอาวุธการ เตะต่อยเนี่ยเหมือนกับใกล้ลุ่งนะครับใกล้ลุ่งลูกเจ้าแม่สายทอง หรือที่เด็กๆรู้จักกันที่แถวนางรอง โนนสุวรรณบุรีรัมย์เนี่ยรู้จักในนามของลุงเฟืองนะที่จริงผมกับลุงเฟืองเนี่ยสนิทสนมกันดีนะครับผมมีมวยมาต่อยที่กรุงเทพเนี่ย ก็ไปฝากซ้อมกับลุงเฟืองนะครับ ฝากซ้อมกับลุงเฟือง ค่ายศิษย์ใกล้ลุ่งนะครับที่โนนสุวรรณ ช่วงนั้นก็มีเจ้าสอนศึกศิษย์ใกล้ลุ่งนะครับมียอดมงคลเมืองศรีมานะครับซ้อมอยู่ที่โนนสุวรรณกับลุงเฟืองนะครับอยู่กับใกล้ลุงลูกเจ้าแม่สายทอง พี่ใกล้ลุงกับผมเนี่ยสนิทสนมกันดีนะครับแต่ผมก็ เรียกแค่ลุงเฟืองลุงเฟืองนะครับแค่ทำงานเป็นรปภครับเป็นยามอยู่ที่โรงพยาบาลนางรอง ส่วนแฟนแกก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลโนนสุวรรณนะครับแค่ทำค่ายมวยเล็กๆทำงานอยู่ที่ทำมวยอยู่ที่โนนสุวรรณนะครับ มีพวกยอดมงคลเมืองศรีมานะครับก็เป็นสอนศึกศิษย์ใกล้ลุ่งนะครับแล้วมีนักมวยเด็กๆอีกหลายตัวครับที่แข็งแกร่งครับ ต่อยอยู่แถวภาคอีสานเป็นประจำ ข่าวว่าพี่ ไกลลุงหรือลุงเฟืองนะครับลุงเฟืองเราเนี่ยลุงเฟืองของวงการมวยที่บุรีรัมย์นะครับ เป็นผู้มาเทรนให้กับเจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ ลุงเฟืองเนี่ยคือคือ ไกลลุงลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือยักษ์แคระนะครับยักษ์แคระในวงการมวย เป็นมวยที่รูปร่างเล็กครับเตี้ยสั้นมะขามข้อเดียว แต่ว่ามีอาวุธหมัดเตะขาต่อยหมัดที่หนักแรงหนักหน่วงนะครับ เห็นข่าวว่าท่านนี่เป็น ผู้ที่มาสอน ทวนเชิงให้กับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ครับการชกการอาวุธก็คล้ายๆกับลุงเฟืองนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สี่แสงดาวเอราวัณนะครับที่ลุมพินี วันนั้นถ่ายทอดสดนะครับ หมดสามยกเป็นรอง สิบกว่าหนึ่งนะครับ ยกสี่มาเดินเตะขาต่อยหมัดสามสี่ชุดนะครับเจ้าแสงดาวเอราวัณนี่ทนไม่ได้แพ้น็อกเป็นยกที่สี่ แบบพลิกล็อกระเนระนาดไฟต่อมาก็มาแพ้คะแนนเจ้าทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ วันนั้นทัพทีมทองมาต่อยแทนนะครับมาเป็นมวยแทน ทางเสือใหญ่ตอมหนักให้สองปอนด์ครับร้อยสิบสามกับร้อยสิบห้านะครับ แล้วก็ทนความใหญ่นะครับต้านความใหญ่สู้ความใหญ่ความรวดเร็ว ของทัพทีมทองไม่ได้นะครับแพ้คะแนนไปแบบดูเดือดท้ายๆขาดลอยหลังจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่สองเจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับ น่าจะเป็นต่อยถ่ายทอดสดเวลากลางคืนนะครับ ยกสองมาเจ้าเสือใหญ่ก็ฮุกซ้ายเข้าไปคางแล้วก็เตะขวาตามนะครับ ดอกเดียวทำ เจ้าเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนอนยาวกับพื้นโดนกรรมการนับสิบนะครับแพ้น็อกไปยกที่สองนะครับมวยวันนี้คู่นี้นะครับร้อยสิบสามปอนด์ ร้อยสิบสามปอนด์นี่ทาง ด้านเจ้า นมเปรี้ยวนะครับเป็นมวยที่อาวุธหนักเป็นมวยหลายสไตล์ครับนอกได้ในดีเดินได้ถอยได้นะครับมวยตัวนี้ ไฟสุดท้ายเนี่ยต่อยกับเจ้าพีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกหรือพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเนี่ยออกอาวุธหนักแรงครับทน เหนียวหนึบปอดใหญ่ปลายแรงครับวันนั้นแลกกันดูเดือดสูสีแบบติดตาเซียนนะครับ เป็นทางด้านเจ้านมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่เบียดเอาชนะคะแนนไปท้ายๆนะครับ วันนี้มาเจอกับทางด้านเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์เตะขวานะครับเตะขวาตีนซ้ายหน้าหนักแรง ลูกรัดลูกมัดตีก็แข็งแกร่งนะครับหมัดหนักศอกคม โดยเฉพาะหมัดซ้ายหมัดขวาเนี่ยนับน็อกได้ตลอดนะครับ ผมวันนี้นะครับผมชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ครับ เจอมวยประเภทนี้ครับถ้ามากล้าแลกกล้าชน มาบวกกันเนี่ยได้ลุ้นนะครับเสือใหญ่หนักแรงกว่านะครับ ลูกอึดลูกทนเหนียวกว่าเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าทางด้านเจ้านมเปรี้ยวเนี่ย ชกเชิงตั้งรับถอยถีบเตะนะครับก็อันตรายหน่อยเพราะว่าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นี่ หนักแรงนะครับแต่ว่าช้าครับหนักแรงแต่ช้า แต่ว่าหมัดหนักหมัดแรงนี่หวังผลได้นะครับสำหรับเจ้าเสือใหญ่ เข้าก่อนได้เปรียบครับมีโอกาสก็ อาจจะได้ออกตัวบังทุนกินสองข้างได้นะครับเพราะว่าลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลานะครับ ผมชอบไปที่ความหนักความแรง ของทางด้านศิษย์เอกเจ้ายักษ์แคระนะครับยักษ์แคระ ศิษย์เอกของลุงเฟืองนะครับใกล้ลูกลูกเจ้าแม่สายทอง ผมว่ามีลุ้นนับน็อกได้นะครับ ผมชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ครับ อยากให้แฟนคลับเนี่ยติดตามนะมวยคู่นี้โดนเมื่อไหร่นอนเมื่อนั้นนะครับ โดนเมื่อไหร่ร่วงเมื่อนั้นนะครับ ลุ้นเกมสั้นเกมยาวเนี่ยได้ลุ้นตลอด ดีกว่าเจ้าหนุ่มเปรี้ยวนะครับร้อยสิบสามบอล อย่าลืม รอฟังรอติดตามกับผลการชั่งน้ำหนักอีกครั้งนะครับ ถ้ามาดีไม่ลดเยอะไม่ลดเหนื่อยนะครับผมว่าน่าเล่น น่ารองนะครับเป็นต่อก็ต้องต่อเป็นรองก็ต้องรองครับสำหรับเจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ลุ้นนับน็อกได้นะใครน็อกใครนะครับรอลุ้นตอนจบครับมวยคู่นี้ ส่วนตัวผมยังชอบไปที่เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ แล้วก็ขอให้แฟนคลับของอาจารย์ผมทุกท่านจงโชคดีและร่ำรวยนะครับ พยายามหาเงินกลับเข้าบ้านนะครับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่าเสียเงินก็ดีกว่าขาดทุนนะครับ เอาข้อมูลดีๆไปเล่นนะครับการรับฟังข้อมูลเนี่ย ฟังหลายๆคนนะครับรับฟังหลายๆที่นะครับรับฟังไปเลยนะครับกดฟัง เขามีวิจารณ์วิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยกดฟังไปเลยนะครับฟังแล้วก็เอาสิ่งดีๆมารวมนะครับมารวมกันแล้วก็คิดวางแผนการเล่นนะครับทำยังไงจะได้เงินกลับบ้านนะครับไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากยิ่งคนลงเยอะยิ่งคนมีคนหาข้อมูลเยอะๆ ก็เป็นผลดีสำหรับเรานะครับ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ ให้ทุกท่านที่ที่ไปหาข้อมูลมาแบ่งปันพวกเรานะครับเพราะเขาเป็นคนเสียสละมีจิตใจมีจิตอาสานะครับ เราก็ตอบแทนเขาด้วยคำชมมั่ง ด้วยการขอบคุณการติดตามนี้นะครับผมว่ายิ่งมีเยอะยิ่งมีเซียนยิ่งมีผู้หาข้อมูลมาแบ่งปันพวกเราเยอะๆยิ่งเป็นการดีกับพวกเรานะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและร่ำรวยครับสวัสดีครับ